ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ผมชื่อแกมนะครับผมก็คือผมอยากจะโทรมาปรึกษาพี่เรื่องความรักครับพี่
ได้ครับแก๊ปอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบแปดครับ
แล้วแก๊ปอยากปรึกษาเรื่องอะไรครับวันนี้
ใช่ครับ ผมอะแอบชอบครูคนหนึ่งมาสิบกว่าปีแล้วเป็นครูที่เคยสอนสมัยผมยังเรียนอยู่เลย
เออ
ผมชอบเขาตั้งแต่สถานะของผมกับเขายังเป็นครูกับลูกศิษย์อยู่อยู่เลยอ่ะพี่
อืม อืม
แต่มันกลายเป็นว่าผมเสียเวลาสิบห้าปีอ่ะพี่จมอยู่กับความเจ็บปวดในอดีตที่มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยอ่ะผมก็เลยอยากจะขอคำปรึกษาว่าผมควรทำยังไงให้ผมหลุดพ้นจากความเจ็บปวดตรงนั้นนะพี่
ครูทำอะไรอะครับ
คือผมก็รู้แหละว่าครูคนนั้นเขาก็มีแฟนแล้วแต่กลายเป็นว่าตอนนั้นน่ะเราเราโดนตบหน้าด้วยมันก็โอ้โหพี่มันก็รู้สึกดาวอ่ะเนาะมันก็ดิ่งอ่ะเนาะมันก็เล่นตามภาษาเด็กกับพี่แต่กลายเป็นว่าครูเขาเข้ามาตบหน้าเราแต่ด้วยความที่ว่าเราอ่ะรักเขาด้วยมันเลยรู้สึกดาวมันเลยรู้สึกดิ่งไงพี่
อืม แล้วเรื่องที่เขาตบหน้าเราสิบห้าปีตอนนั้นน่ะมันทำให้เราแบบเก็บมาคิดเรื่องนี้ทุกวันเลยเหรอ
ใช่พี่ไม่ว่าผมจะทำอะไรอยู่ที่ไหนเขายังอยู่ในหัวใจผมตลอดเขายังวนเวียนอยู่ในหัวผมแบบเนี้ยทุกวันเลยพี่
วนเวียนในด้านดีหรือไม่ดี
มันก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละพี่
ก็คือทั้งเขาตบหน้าเราก็ไม่ดีแล้วก็ชอบเขาจังดีสรุปอันนี้ถือเป็นปมในชีวิตหรือว่าเป็นความรักกันแน่
ใช่ แล้วกลายเป็นว่า สองอย่างรวมกันน่ะทั้งปมทั้งความรักเลยพี่ผมก็เรียนจบมาสิบกว่าปีก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเนาะเราก็เข้าไปดูในเฟซเขาเห็นเขาโพสต์รูปเด็กคนหนึ่งไม่แน่ใจว่าใช่ลูกเขาหรือเปล่า
แปลว่าความสัมพันธ์ระหว่างแก๊ปกับคนนี้เนี่ยไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ได้พูดคุยกันจริงจังเลยถูกไหมนอกจากสถานะเป็นศิษย์กับครูถูกไหมแปลว่าทุกวันนี้ก็ไม่เป็นคนในชีวิตกันถูกไหม
ถูกครับพี่ มันก็ประมาณนั้นแหละพี่แต่ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมรักเขาในฐานะแฟน
แต่แก๊ปไม่เคยเป็นแฟนเขา
เขาแต่ไม่เคยเป็นแฟนแต่ผมเหมือนเหมือนเหมือนผมรักเขาข้างเดียวอ่ะพี่
เออซับซ้อนเหมือนกันนะแก๊ปแล้วแก๊ปคิดว่าแก๊ปจะจัดการไงกับความรู้สึกตัวเองในตอนนี้และอนาคต
ผมยังไม่รู้เลยอะทุกวันนี้ผมคิดไม่ออกถึงได้มาขอคำปรึกษาจากพี่ไง
อ่ะพี่พอจะได้ข้อสรุปอะไรบางอย่างแล้วพี่รู้สึกว่าถ้าตอนเนี้ยแก๊ปไม่ได้เป็นคนในชีวิตเขาแล้วก็ไม่ได้แบบจะไปรู้จักอะไรเขาแล้วแก๊ปก็เหมือนมีความรักความคาดหวังว่าเขาเหมือนแฟนแต่ณเวลานี้คือเขามีลูกอยู่หรือเปล่าไม่รู้อาจจะมีแบบสามีแล้วก็ได้
คือเขามีสามีแล้วครับพี่แต่เราก็รักเขาอะเขาแต่งงานแล้วพี่
อ่ะมีสามีแล้ว อ่ะพี่ว่างั้นจบแล้วแหละแปลว่าตอนเนี้ยแก๊ปกับเขาเนี่ยอนาคตคงไม่ได้มีความสัมพันธ์กันในเชิงโรแมนติกแล้วแหละถ้าแก๊ปมานั่งคิดคาดหวังว่าวันหนึ่งแก๊ปกับเขาจะได้ลงเอยกันแบบโรแมนติกกันพี่ว่ามันเป็นอะไรที่จะทำให้แก๊ปทุกข์เปล่าๆเพราะแก๊ปกำลังคาดหวังในสิ่งที่มันเกินความเป็นจริง
อ๋อ
เนาะ
ครับพี่
เออเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยโอเคถ้าแกรู้สึกชอบเขาปลื้มเหมือนเราปลื้มนักแสดงปลื้มดาราปลื้มอะไรอย่างเงี้ยศิลปินอะไรพวกเนี้ยโอเคพี่รู้สึกว่ามันโอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีความคิดว่าเราจะไปคาดหวังว่าเขาต้องมาเป็นแฟนเราแล้วเขาก็มีสามีแล้วอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันจะเป็นความคาดหวังที่ทำให้เราทุกข์เปล่าๆเพราะว่าการที่เราจะได้คบกับเขาเป็นแฟนมันอาจจะไม่มีวันนั้นเลยก็ได้แล้วแกต้องไม่มีความสุขไปตลอดชีวิตเลยเหรอถ้าแกไม่คบกับเขาเป็นแฟนพี่ก็ว่ามันก็ไม่ใช่
ครับ ผมก็ เขายังวนเวียนอยู่ในหัวผมตลอดเขายังวนเวียนอยู่ในใจผมตลอดจนบางทีผมแม่งตื้อไปเลยเว้ยพี่คิดถึงแต่เขาอ่ะอยากกลับไปหาเขาอ่ะ
อืม อืมอืมเข้าใจครับ
เข้าใจไหม เออบางทีผมก็อยากกลับไปพูดความจริงนะว่าผมรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ
อืมแล้วแก๊ปจะไปเจอเขาได้ไงทักหาเขายังไงหรืออะไรยังไงอะ
ผมคิดไว้นะพี่ที่ผมตั้งใจไว้ว่าผม
อืม
ขอหางานทำให้ได้ก่อนซื้อรถเป็นของตัวเองต่อไปขับขี่ให้เสร็จแล้วค่อยไปหาเขาพี่
อืมอืม อืม แต่ว่าเขามีสามีแล้วนะเราก็ต้องเคารพให้เกียรติสามีเขาหน่อยไหม
ผมก็ไม่รู้ผมก็ตื่นขนาดคุยโทรศัพท์เขายังไม่คุยเลยผมโทรไปบางทีแบบเขาตัดสายผมก็ไม่รู้ผมก็งงว่าเอ๊ะอะไรวะตัดสายกูทำไมก็อยากจะคุยอยากจะอะไรเออเราก็คิดถึงอ่ะ
เขามีแฟนแล้วตอนนี้สิ่งที่เราคาดหวังอ่ะมันเกินความเป็นจริงไปมากคือเราไม่ใช่คนในชีวิตเขาอะแก๊ปเราจะไปหาเขาอะไรเขามันล้ำเส้นอ่ะมันคือการล้ำเส้น
เออ เหมือนแบบ คือ คือมันไม่ใช่แค่เป็นคนในชีวิตไม่ได้เป็นคนในหัวใจเลยดีกว่าพี่
อ่าคมอีก
บางทีผมก็คิดนะว่าเออเขาจะรำคาญเราหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ย
พี่ว่าทำงานหาเงินไปชอบคนใหม่ดีกว่าดีกว่าไหม
อืมแต่เผอิญว่าผมมันแบบเจ็บทุกดอกกระจอกทุกความสัมพันธ์เลยอะพี่ <laughs> นี่อันนี้เรื่องจริงนะอยู่ใครไม่ติดเลย
<laughs> แก๊ปนี่คำคมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เข้าใจคนเรามันพัฒนากันได้ดูช่องพี่เยอะๆพี่ว่าประยุกต์ใช้ได้เยอะเนาะลุยต่อไปสู้ต่อไปแต่ว่าอย่าอย่าไปหาครูเขาที่บ้านล่ะ
ครับ ครับ
ล้ำเส้นเขาไม่ได้นะ
ครูอยู่ที่ครูอยู่ที่โรงเรียนเขานอนแฟลต
เออเออ อ้าวแก๊ปไปซะแล้วเงินหมดครับสายเลยตัดอ้าวแก๊ปปะโทแก๊ปบอกเงินหมดเลยสายตัดอ่ะแก๊ปก็ชอบครูคนหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นศิษย์กับครูแหละที่แก๊ปก็โดนเหมือนกับว่าคุณครูทำโทษถ้าฟังก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะเหมือนโดนครูทำโทษแล้วแก๊ปก็ด้วยความที่แก๊ปอาจจะรู้สึกเกินสถานะครูก็เลยทำให้แก๊ปแบบว่าเหมือนกับมีมีปมฝังใจว่าการกระทำแบบนี้มันมันทำให้เขารู้สึกแย่ในฐานะคนที่แก๊ปรักอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำให้แก๊ปกลับมาอยู่ในความคาดหวังที่มันอยู่บนความเป็นไปได้ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากโทรปรึกษาเรื่องความรักนะครับทุกวันอาทิตย์อังคารพฤหัสเวลาสองทุ่มโทรมาได้เลยครับ